ถูกเปล่า
ถูกครับ
เสร็จแล้ว M B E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  เอาไม่เอา
B B ปั๊มปั๊มแค่ปั๊มก็พอลูกปั๊มปั๊ม
ไม่ได้ต้องปั๊ม
ต้องปั๊ม
ไม่ได้
หาอีกหาอีก
อันนี้เอไปแล้ว
B B B โอเค หมดยัง
หมดแล้ว อ๋อฉีดเลยอ่ะ โอ้ เหมือนเรนโบว์เลยแม่
เอาเลย
เสร็จแล้ว
เย้เก่งมาก
โอเค
โอเค
เอา เอามาใหม่ เนี่ย
เออ ให้สีมันออกก่อน ปั๊มปั๊มปั๊ม C C C cat แมว ดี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  เออ มีอีก C C C
โอ้ผิด
เออ
ผิดแล้ว โอ้ไม่ได้อ่ะ มันไม่มีแล้วว่า ได้
กอไก่ใช่ไหม งั้นโป้งก็ต้องหากอไก่ในนี้นะ ปั๊มแค่เฉพาะกอไก่นะ โอเคไหม ลงมือเลยครับ ลงมือเลยครับ เอาสีโพโป้เหรอ โอ้โห พอแล้ว กอไก่อย่างเดียวนะ หาเลย อืม อืม อืม
นี่เขียวมาช้ามากเลยอ่ะ ไม่เขียวมาช้าเนี่ย
เดี๋ยวย่าเขียวก็มาครับ สังเกตซิหมดยังกอไก่หมดยังครับ กอไก่หมดยังหน้าหมดยังหน้าหมดยังหน้า หมดยัง
หมดแล้ว
ดูดีๆหมดยัง หมดยัง
1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัว หมดแล้วหมดแล้ว
แล้วกอไก่ที่ป้องปั๊มมีกี่ตัวครับนับสิเนี่ย
1 2 3 4 5
กอไก่ครับกอไก่
1 2 3 4 5 6 7
มีกี่ตัวครับ
ไม่ต้องมาหก
อ่ะยังไม่เสร็จละอ่ะเอาลองปั๊มให้เต็มเต็ม อ่ะกอไก่ทั้งหมดมีกี่ตัวครับ นับใหม่ได้นะ
1 2 3 4 5 6 7
กี่ตัวนะ
7
7ตัวถูกต้องครับตบมือให้ตัวเองหน่อยตบมือตบมือตบมือ
ให้ ได้ไม่ว่าจับมือ